กรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศ ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว แต่ประเทศไทยทางตอนบนยังคงอากาศแปรปรวน ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนชุก ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ กรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศ ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรุงเทพและปริมณฑลมีโอกาสสัมผัสอากาศหนาว ที่อุณหภูมิ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนไทยตอนบนยังคงอากาศแปรปรวน โดยจะมีฝนตกในบางช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยาเรื่อง เริ่มฤดูหนาวของประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยได้เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยที่ระดับความสูง หนึ่งร้อย เมตร ถึงความสูง สามพันห้าร้อย เมตร ได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือลมตะวันออก ส่วนลมระดับบนที่มีความสูงตั้งแต่ ห้าพัน เมตรขึ้นไป ได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันตก ประกอบกับอุณหภูมิที่ต่ำลงในช่วงเช้า บริเวณประเทศไทยตอนบน จึงทำให้ฝนลดลงอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นเกือบทั่วไปแล้วอย่างไรก็ตาม ในช่วงเริ่มต้นของฤดูหนาวปีนี้ ลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงแปรปรวน โดยจะมีฝนตกในบางช่วง แต่ปริมาณไม่หนักมาก ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนาแน่นต่อไป จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ออกประกาศ ณ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ